สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณก็อยู่กับผม 7 Review Toy นะครับ คลิปในวันนี้นะครับเรานำ 10 อันดับวีรกรรมของ Mask Rider Decade มาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่เดียว แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
มาแล้วสติ๊กเกอร์ใหม่ ลายเส้นใหม่ น่ารักคาวาอี้มากกว่าเดิม ยังไม่พอ ยังมีให้เลือกใช้แทนความรู้สึกที่อยากจะสื่อออกไปอย่างหลากหลาย ในราคาเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store
กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาดูวีรกรรมลำดับที่ 10 กันเลยแล้วเช่นเคยครับ ผมไม่เรียงลำดับนะครับว่าอันนี้แย่สุดอันนี้ดีสุดนะครับมาเราก็มาดูที่วีรกรรมเรื่องแรกของเขากันเลย นั่นก็คือเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าองค์กรไดช็อกเกอร์ครับ เอาจริงๆไม่ได้กวนตีน <laughs> เป็นหัวหน้าองค์กรไดช็อกเกอร์นี่คือวีรกรรมอย่างแรกของเขานะครับ ต่อไปเขาเนี่ยมีความสามารถต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะได้รับบทอะไรในโลกต่างๆเนี่ยพี่แกสามารถใช้ความสามารถนั้นอย่างชำนาญและคล่องแคล่วมาก เช่นเป็นตำรวจ นักไวโอลิน ทนาย นักเรียน เชฟ บุรุษไปรษณีย์ คุโรโกะหรือว่าตัวตั้งฉากในชินเคนเจอร์นะครับ คนขับรถบัส ทหาร ผมว่านะ ถ้าได้รับบทเป็นนายกในโลกโลกหนึ่งนะครับ อาจจะทำได้ดีไม่แพ้กันนะฮะ ยกเว้นอย่างเดียวคือการถ่ายรูปครับ ถ้าดีเคดอยู่ในโลกของตัวเองเนี่ย เขาจะถ่ายรูปได้สวยมาก แต่ถ้าเขาอยู่ในโลกของคนอื่นเมื่อไหร่ครับเขาจะถ่ายรูปได้ส้นตีนมากนะฮะ วีรกรรมเรื่องต่อไปครับผมอันนี้พีคเหมือนกันนะฮะ ในตอนที่ 2-3 นะครับ โลกของคูกะนะครับ เขาสามารถพูดภาษากุรอนกิได้ เฮ้ย มันจะเหนือมนุษย์มนาเกินไปแล้วนะ กุรอนกิยังงงเลยว่ามึงว่าภาษากูได้ยังไง แปลเป็นไทยก็คือว่ามึงคุยกับกูรู้เรื่องได้ยังไง กูงง วีรกรรมเรื่องต่อมานะครับ ดิเคดนะฮะ ไล่กระทืบไรเดอร์ทั้งหมดในมูวี่ไทเซนปี 2010 ครับ กระทืบตั้งแต่เจตัวใหญ่เท่าหุ่นเซนไตยันถีบหัวคาบุโตะจนเขาหลุดนะฮะ คือมันจะโหดเกินไปแล้วนะ วีรกรรมลำดับต่อมาครับผม เมื่อกี้นี้กระทืบไรเดอร์พวกเดียวกันใช่ไหมครับ ครั้งนี้หันมากระทืบเซนไตเพื่อนบ้านบ้างดีกว่านะครับ ในภาคของ Kamen Rider X Super Sentai Super Hero Taisen นะครับ ไล่ตบซูเปอร์เซนไตโอ้โห มีเยอะมากแค่ไหนพี่แกไม่หวั่นครับ ตบเรียงหน้าเลย ลองไปหาดูกันได้ วีรกรรมเรื่องต่อมานะครับ ฉากเปิดตัวของ Mask Rider Decade ตอนแรกนะครับ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เยอะไปก็พักบ้างก็ได้นะครับ แต่ไม่ได้มันเป็นฉากเปิดตัวซีรีส์ของผู้ทำลายล้างโลกนะครับ มันก็ต้องอลังการไว้ก่อนนะฮะวีรกรรมเรื่องต่อมาครับผมดิเคดเนี่ยสามารถวาร์ปไปไหนก็ได้ทั้งโลกอื่นๆและเวลาต่างๆนะครับทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตได้โดยไม่ต้องใช้ time machine เลยนะเดินหายไปในม่านหมอกแล้วไปวาร์ปโผล่โลกอื่นนะเจ๋งจะตายวีรกรรมเรื่องต่อมาครับดิเคดเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นไรเดอร์ตัวอื่นได้ใช่ไหมครับและยังสามารถทำให้ไรเดอร์เหล่านั้นเนี่ยเป็นอาวุธและยานพาหนะของตัวเองได้นะครับคือประมาณว่าแม้ว่ามึงจะอยู่ในร่างสุดยอดก็ตามนะมึงก็เป็นได้แค่เบ้ให้กูขี่แล้ววะมันหยามกันชัดๆมันหยามเขาก็ทำร้ายคนอื่นมากนะครับก็ต้องมีการช่วยเหลือเราไรเดอร์บ้างนะทำความดีบ้างนะครับมีการช่วยเหลือเราไรเดอร์ของในซีรีส์ตนเองและซีรีส์ของไรเดอร์คนอื่นนะครับมันก็จะเหมือนการแย่งซีนหน่อยๆนะและวีรกรรมเรื่องสุดท้ายนะครับจากซีรีส์ล่าสุด Mask Rider GO นะครับในช่วงตอนท้ายๆเนี่ยดิเคดนะครับโดนสวอตดูดพลังไรเดอร์ไปนะครับแต่ว่าความสามารถในการท่องโลกหรือว่าวาร์ปไปยังเวลาต่างๆเนี่ยก็ไม่หายไปนะถ้าเป็นไรเดอร์คนอื่นเนี่ยโดนดูดพลังไปหรือให้พลังแก่ GO เนี่ยพลังคือหายกริบเลยนะครับไม่เหลือซากเลยนะคือแบบเป็นคนธรรมดาเลยแต่ว่าดิเคดเนี่ยไม่หาย แถมยังมีการเกทับสวอตด้วยว่าเฮ้ยข้าเนี่ยแบ่งพลังส่วนหนึ่งไว้ในไลวอชที่อยู่กับไอเด็กหน้ามนคนสวมกรอบคนนั้นถึงแม้แกจะดูดไปก็เท่านั้นแหละว่ามีการใช้พลังจากที่แบ่งไว้นั่นแหละแปลงร่างโชว์แย่งซีน GO แบบงงๆครับแถมยังขิงรุ่นน้องโดยการแปลงร่างเป็น GO ในซีรีส์ของ GO อีกเฮ้ย <laughs> อันนี้มันเกินไปแล้วหรือเปล่านายแปลงร่างเป็น GO ในซีรีส์ของ GO <laughs> คือ โอเคก็รู้ว่านายอยากจะขายของพีบันไดของนายแต่ว่าทำแบบนี้มันย้ำเกินไปแล้วต้องให้โอมาจิโอมาสั่งสอนปรับทัศนคติซะหน่อยสำหรับวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคิดว่าอาจจะมีวีรกรรมเรื่องอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดไปนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ